โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
อุ้ยบักหลายเลย
ปาดบัดนี้แม่
ปาดบักหลายเลย
ปาด
เจ้า บักหลาย
ปาดบัดนี้แม่
เฮ็ดจังได๋มาดิดิ
ปืด
เฮ็ด จังได๋มาดิดิ
ปืดพี่น้อง
มันต้องไปวันหยุด
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามายกยอยกสะดุ้งนำฮ่องฮ่องไร่นาเลยพี่น้อง มื้อนี้สีลมอวยๆนะครับ สีลมเหมือนแบบเปลี่ยนฤดูพี่น้องหาเที่ยปลามันแล่นหาเที่ยปลาน้อยมันแล่น
ไอเทียป่ามันเป่าเรียนลงอ่ะ
เออ
บึง
เดี๋ยวเราจั่งมาลุ้นกันนะว่ามื้อนี้เราสิหมานปลาบ่เนาะครับ
โอ้ยสะดุ้งคือมูล
กางสะดุ้งก่อนพี่น้อง
โอ้ยมันคือลงคักแท้ เจือน้องกันกัน
เบิ่งกันน่ะ มีบ่
จักเลียว
เฮ้ยนั่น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 
เอ้ามันยังล่ะ
อิหยังอะ
ตัวหนึ่ง
ปลาปกพี่น้อง
นี่ตัวหนึ่ง
ปลาปก
ปลาโปก ตัวนี้หน่อยพอดีทอด มันก็จะลงมาจากให้หน้าผมเลย
แม่น พู้นลมอวยพี่น้อง
ให้เทียปลาใหญ่เขาเห็นจังได มีปลาโรดอยู่บ่ โอ้บ่เขาเลย
รถมันต้องร้อนร้อน
ยกดูๆก็ได้ดูๆ ฮะกัดเป้าเอาเนาะ
อ่าเดี๋ยวตัวหนึ่ง
สองตัวดิ
ปลาหยังอะ
นี่แต่ตัวน้อยๆจัก โอ้ยโล่มคือขาดโล่มคักแท้
เออมื้อนี้ลมอวยครับพี่น้องลมวือวือเลย
ป่าในเรียนยกลัดล่ะติ หาวน้ำป่า ป่าอีหยังล่ะนี่ อุ้ยคือจังป่านั่นเนาะ
ปลาหยัง
ปลานวลจันทร์เนาะ มันคือปลานวลจันทร์เนี่ย มันเป็นไปได้บ่ปลานวลจันทร์น้อยตัวนี้
อาจจะแม่นเดะเพราะว่าเขาเจ้าปล่อย
บ่รู้คือกัน คือนวลจันทร์คือยีตกไปอย่างงี้นะ
อืม
ยกดูๆก็ได้ดูๆ
โอ้
โอ้
เต้นออกแล้วโอ้
ออกจ้อย
โอ้ โอ้ สอง สอง พี่น้อง
อุ้ยต้องยกดูๆได้หนิเจ้า มันออกไหม มันเข่าอยู่ดิ นี่ตัวน้อย
ปลาลม
จับปาดตั้งสี่กระมวลแล้ว
ปลาลมอวยสิเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง มันบ่ได้ตัวใหญ่เด้อ มันเป็นอั่นปลาน้อยเด้อ
ปลาสูตร เรียกปลาสูตรพ่อแม่ ฮะ วุ้ยพอคอยบ่เปลี่ยน
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นแม่ดึงเชือก
ขยกทวนยกทวนรถแล้ว อุ้ยแต่ว่าไปทางนั้นบ่คือกว่าบ่เนาะแม่นไหม
คือกันนั่นล่ะ
แม่นบ่ นั่นแรงไปเลยเนาะ แต่ว่าเขาบาทละตัวสองตัวกับมวนเด้คอย
หึนั่นนั่นแล่นแล้วนั่นแล่นแล้ว
นั่นเด้แม่นหยังละบัดนี้ โอ้ย
โว้ว
โอ้
โอ้บาดนี้แหม
แม่บาทนี่แม่ เป็นซีฟ อุ้ยแม่ <laughs> อุ้ย บ่ไปไสได้บัดนี้ อุ้ยได้เป็นซีฟเลยน่ะ
เออ
เอาซองกันน่ะเฮ็ดจังไดนี่
อืมโอ้
อ้าว
เอาพือดีๆกันนะ
เฮ็ดจังไดล่ะมือหนึ่งจับอันนี้อยู่
พู้นพี่น้อง
เอามายกให้แม่พี่ มายกให้แม่ มายกแม่ มาแม่เจ้าแม่เอาสมอมันบ่เจ้า เอามันคือจังป่าที่ตกปลานุ่นจันทร์อีหลีเด้
เออ
บ่มันแม่นซะบ่เนี่ยมันใหญ่ขึ้นอยู่ตัวนี้ แต่ว่าปลาขาวหน้าคือบ่เห็นป่ะ <coughs> แฮ่งยกดูแฮ่งได้เนาะ ต้องยกดูดู อุ้ยอยู่ไสล่ะ
ตายล่ะ <laughs>
<laughs> แต่ว่า บ่ได้จักโตเลย มันบ่เก็บ ปลาบ่อนดีๆยังวะ ที่เข้าบ่นี่
อืม ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
สองโต
สองตัวอยู่พี่น้อง ปลาขี้ขมตัวนั้นน่ะ
จากมันคือปลานวลจันทร์
อืม ปลาขี้ขม
ปลาขี้ขมก็สิบ่ได้คั่วซะบ่ล่ะ
อืม
มีเขอหูนี่มาเลยนี่มีเขอนี่ แล้วท่านได้หูมันบ่นี่ เออ อ๋อคันเรามาแล้วสิเหมือนมือเลยนะ <laughs> แม่น โดดออกอีกซะ
อืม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 โอ้โอ้โอ้
อันนี้อันนี้โอ้โห โอ
โอ้้ได้แล้วบาดนี้ พี่น้อง ตะมันอยู่เดะล่ะ
อืม บาทห้าบาทหกม้วนไปแล้ว ถ้าเจ้าเห็นน้ำบนแล้วนะเออเออ
เห็น
เอานี่มาเบิ่ง
คือลมแรงแท้ดอก
เฮ็ดจังไดนี่จังซี่เหรอมันสิบ่เหี่ยบ่
เออ ซั้นล่ะ
บ่แม่นเนี่ยมันเหี่ยความหมาย อุ๊ย อันแนวตักขาดรอดพุดตัวนึง นั่นน่ะ โอ้ยอยู่หน้าเลยใช่ล่ะได้บ่
โอ้ย
อยู่บ่
โอ้ย อยู่อยู่อยู่ได้สองได้สอง
อุ๊ยเอาหน้าพร้อมหนา โอ้ยอยู่ใกล้ๆตัวนี้
โอ้ย ลมลมลม
ต้องตัดคลิปลงครับ ต้นแม่มีประโยชน์ นั่นนั่นได้แล้วตัวนึงโอ้สองสอง
อือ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 ยังยัง
สองหรือสามโอ้สอง
สองตัว
แม่นอยู่
ปีนี้บ้านเราท่วมบ่โดนดอก ถ้าหัวลมออกล่ะ
ท่วมจะจ่อดิ
อืม ท่วมจ้อจ้อ ท่วมบ่โดน อือ
อืม
ตัวหนึ่งอยู่หู
จักตัว
โอ้ ออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไสไสไส อู้ สอง
สามสี่
สามตัว สี่ตัว
คุณบักหลายหนึ่งเนี่ย
ปลากำลังแล่น
ตัวคุณอ่ะ อีกตัวหนึ่งไข่เพิ่งเพิ่ง เนี่ย มา ได้อีหลีเนาะ อ่าตัวที่ว่ามา โอ้ยโอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้
อุ้ยบักหลายเลย
ปาดบัดนี้แหม
ปาดบักหลายเลย
ปาด
เจ้า บักหลาย
ปาด บัดนี้แหม
เฮ็ดจังได๋มาได้ดิ
ปื๊ด
เฮ็ด จังได๋มาได้ดิ
ปื๊ด พี่น้อง
โว้วก็เป็นจังซี่ผมบ่เคยเห็น
อุ้ย บักหลายเลย
อุ้ย มันลงมาหรือมันจังไดนี่เหรอ มันลงมาหรือมันขึ้นมา
โอ
พี่น้องอีกตัวนึงตักบ่ได้หรอก
้ยบักหลายเลย เอาเอาบ่เบิด
คือหลายแท้ ปาดหลายคักหลายเนี่ย มันลงมาแต่หนองคุณบ่ ที่มันมาแต่ทั้ง
มาแต่ไร่นา มาแต่ไร่นา
เออมันมาแต่ทั้งผีเด้เพราะว่ากันมาพุ่นก็ต้องผ่านเราแม่นบ่
เออ
ปาดพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ
มาแต่ไร่นา
อึ้งปึ้งอยู่ ว้ายแสดงแบบนี้นี่ปังเนี่ย ปา
โอ้ย ลมแรง ลมแรงพี่น้อง
ด มาใกล้ๆกันนะ โอ้ยตายเฮีย ไปเล
เออหลายคักเอ้ย
ย
บัดนี้
ป๊าดเขาคักเขาแน่แท้เนาะ เขาจนจะออนไลน์
อืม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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จะเอาไปใส่ตู้เย็นไปให้ยังนี่อยู่บ่ หอดยังต่ำมือ
แม่น แต่ว่าต้องใส่ขี้ก่อนคือเก่า
บ่ใส่เลย
บ่ใส่จั่งใด บ่ใส่มันก็เน่าเนาะ
มีปากกาก็ได้ โอ้โหมีปากกา มาอีกบ่
อืม ตัวหนึ่ง มาเด้อพี่น้องมาตึกปลาหัวลมอวย อวยแล้วอยู่บ้านอวยแล้ว ก็ยกยอไว้สมเพิ่นว่า
นั่นดิ
อุ๊ย นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
นี่
นั่นเด้นั่นเด้
นี่เด้ใส่ดอกดู
นี่เด้ ปลาโปกรึสอดอกดู
ดู
สอดอกดูพี่น้อง
โอ้ยสะดุ้งโอ้ยหน้าปากขาดเนี่ย ต้องไปซ่อมไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้สะดุ้งกันเหรอ
เออ
มาแม่มาแม่
หือหือ
อุ้ยอุ้ยเอียงล่ะ
อู้อู้ อู้อู้บาดนี้
ไหนบาท แต่ยังว่าอยู่นี่ละปลามันหลาย
อู้หู
แต่ยังว่าปลามันหลาย มันลงมาจากไหนแล้ว เอามาคักๆมันคือหลายแท้จัง
โอ้ ไล่ปลาหนีบ่ล่ะ
อืมจังสี่เขาเอิ้นไล่ปลา มันก็หลุดโบกเนาะ ไปหาเล่าอยู่ดอก
โอ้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 สองตัวครับ
เขาเอาอยู่นี่เขาหาเงิน
เอาอีกจักบาทสองบาทนะพี่น้อง ม่วนอยู่มื้อนี้ หัวลมอวยมื้อแรก บ้านผมอวยแล้วเด้อลมพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ
มันอยากไปยกอยู่อะ
สิเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ลมอวยแล้ว ปลาน้อยเริ่มแล่นแล้ว
เอาไม่อย่างมันผู้หนึ่งซีดบาท
พู้น เขาเจ้าก็ พากันแตกบ้านมาเลยมื้อนี้ <laughs> สะดุ้งน้อยสิเต็มเลยเดะมื้อนี้
ก่อนเขาเจ้ามาเขาเอา
เออก่อนเขาเจ้ามาเราก็ยกเอาซะก่อน
อุ้ยพุ่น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 มันลงมาแล้วพุ่น ปลาลงมา
เฮ้ยนั่น พู้นน่ะมันอยู่ฝั่งทางพู้นตัวนั้นน่ะ
เออปลาลงมา
มันบ่อนอยู่ทางพู้นพี่น้อง บ่อนบักหลายเลย
เขา
อิหยังอิหยังอิหยัง ลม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  ปลาปกตัวนั้น ปลาปกปลาปก อุ๊ย มันยาบยาบอยู่ทางพู้น เราต้องไปอยู่ทางพู้นตั่วหนิ มันยาบยาบอยู่ทางพู้นอีหลี
ใส่กับยูอยากเป็นต้นแค่ แต่ไปเงี้ยแล้วอยู่ มาเป็นตัวสองตัว เตรียมของได้ออกไป
เออ
ไปเลย แค่ส่องปีดคั่วก่อนเหรอ
ยายลาคือบ่มาวะ
เขาต้องคั่วก่อนบอกตั้งแต่ยังมือใส่น้ำนี่
แม่น ครัวแล้วก็ฟรีซไว้เลย
โอ้ยผู้ใดสิเป็นมันเอาเกียรออกปานนั้นวะ
เอ้า บ่ได้เอาเกล็ดออกเอาขี้ออกซื่อซื่อ
ใส่ดีเลย เขาเลยได้นี่ อ่าตัวหกตัวนั่นอิหยังนั่น
หึหึ
นั่นเห็นบ่บอกแล้วว่า
หึ นั่นนั่นนั่น
บอกแล้วว่ามันเขา
เต้นยาบยาบเต้นยาบยาบ ป๊าด
ก็บอกแล้วว่า
พี่น้อง โอ้
ก็บอก
ลาได้สวยงามแท้น้อบัดนี้
อืม
ปื
ก็บอกแล้วว่ามันเขา
๊ดบักหลายเลย
ก็บอกแล้วว่ามันเขา
บักหลายเลยครับ
อยู่หมองมันเนาะ
มีแต่ปลาปกน้อย
ป่าไม่แต่ผมไงผมดูที่
ปลาปกน้อยแหม กับปลาสร้อยดอกดู่
เอาออกไปเบิ่ง
เอาลาจั่งซี้ซะพี่น้องนะ
คุณ
เปิดของมันบ่สะดวกปานใดนี่
เปิดของก็ได้เด้แล้วแต่อยากไปเปิดก็ไปเปิด
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ได้ ได้แหน่อยู่พี่น้อง ผลงานก็ได้เป็นหมกแล้วล่ะปานนี้
เป็นตาหน่าย
เอ้า เดี๋ยวเราจั่ง อั่น พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้หัวลมอวยครับ มาตึก อั่น สะดุ้ง อั่น สะดุ้งน้อย สะดุ้งเซนครึ่ง หัวลมอวย อวยมื้อแรกเลยครับมื้อนี้ สีลมลมก็เลยพากันมาลองเบิ่งได้อยู่ครับ
คนละเขาหลาย
เขาเจ้าก็ได้พู้น ยายก็ได้ยายก็ได้
เขาหลายคักหลาย
ได้ก็ได้ เราก็ได้คือกัน
บ่เตรียมของบ่มีเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้ว่าสิเอาจักของน้อยหนึ่ง ก็จั่งสิมีโอ้
นั่น
ได้อีกแล้วพี่น้อง
มองมัน ก็ยังว่ามองมัน
อุ้ยเริ่มแล่นคักบัดนี้ เอ้า
บ่ได้มีอะไรดอกนี่พี่น้องมันหลายหลาย
แฮ่งแล่นคักบัดนี้ <laughs> โอ้ย พี่น้องมันมันมัน เดี๋ยวผมไปหาสะดุ้งน้อยมาตึกนำก่อนครับ มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มันหมานอยู่ครับ
อุ้ยคือบอกเนี่ยอันนี้ไปเพิ่นเบิ่งนี่นี่
อันใด
แม่นในของ
ก็เปิดให้เบิ่งแหน่ติล่ะ
แม่เปิดจังได๋ผู้หนึงเขาสิได้วาง
เอ้า บ่สะดวก มันนั่นย้านโทรศัพท์ตกน้ำ เปิดให้เบิ่งแหน่คราวเดียว
เดี๋ยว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 ยกให้มันก่อน บ่เป็นโลอุ๊ย
พู้นน่ะไล่ปลาอีกแล้ว
คุณน่ะเป็นโลเลยที่เดี๋ยวนี้
อุ๊ย พี่น้องหลายคัก
เครื่องของล่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดที่นี่
เออ อุ๊ย เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว อั่น ขอเวลาไปตึกสะดุ้งก่อนครับ <laughs> เห็นเขาเจ้าตึกก็อยากตึกนำเพิ่น มื้อนี้ไปละครับ สวัสดีครับ